ก็เลย เครื่องปรุงเฮาก็มีพร้อมแล้ว อืมน้ำปลามีบ่เนาะบาด
ใส่หยัง
ฮะ
ปลาแดกก็มีอยู่
ใส่กะปิแทนเด้อ
มังนาวอยู่บ่เนี่ย
มี
ถามนะ
ยำยำยำ กลัวจะโซ
แข่งกันเอามังหุ่งเลย
อืมเบิ่งฝีมือการยำพุ่นน่ะระดับเทพ
แข่งไม่ค่อย
จวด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 อย่างเดียวพุ่นน่ะ
เปิดร้านขายตำหุ่งก่อนเมื่อบาทเลย
ฮะ
เปิดร้านขายตำหุ่งก่อน
มันสิแซ่บอยู่หวามันตำ
ไปขายตำหุ่งให้จีนก่อน
หกจักบาทสิขาย
พวกซ้ำนี่แล้ว
โอ้ยมันน้อยโพด
สิเปิดร้านขายตำหุ่ง
<laughs>
อาทิตย์แรกแจกฟรีกินได้ฟรีเลยไม่ต้องเสียเงิน
เออตำอยู่นี่ก่อนท่านแซ่บสิ โฆษณาให้ดอก <laughs> จำสิใส่บักนาวบักเล่นน่ะ กบเอ้ย เอา พร้อมบาด พริกกระสด ซื้อมาสดๆเลยแต่เช้าเลยจากตลาดแวะตลาดมา
มีดบุกเข้าวะ
โอ้
เรื่องเนาะ
เอาครบอายุเลยเด้อนี่เด้อ ครบอายุเลยเด้อ
จาก
ฮะ
สามสิบเมตรบ่ ขายตำหุ่ง โรงงานจีน ขายจำเอ็นพร้อม อาทิตย์แรกกินฟรี
<laughs> ลุกทุนแต่ตอนแรกกลัว
ยาดองพร้อม มากินเด้อ
ครบพร้อมเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย บักนาวคนน่ะอุ้ยกระสะอ่อนครับว่าหน่วยใหญ่ครับบักนาวแพงในช่วงนี้เนาะ อยู่ตลาดไหมสามลูกเศร้าเลย
แพงกับบุขายแล้ว
อ๋อว่ะ หน่วยงามครับพี่น้องเอ้ยบักนาวบดอ่ะสิสมตรวจดีว่ะ เรียนก็มีแต่หน่วยงามๆแดงอยู่ครึ่ง เอาเอาเอาทำเบิ่งเมนู เมนูสร้างใหญ่เพิ่น พุ่นน่ะ อายำกะทิ อือหือพุ่นน่ะมีดก็บ่เข้า
มีดตายนี่
<laughs> ตอนขาวไอ้ช่วย หุงสดเด้
ก็มาแกงนี่ ตำซัวไปกิน
อืมสมพอ อยู่พี่น้ำปลาไหมหามาสั่นโอ้ยสมพอ
น้ำปลาสบู่นะ
เออนึกว่าขวดน้ำอัดลม
แม่นอยู่วะ
บ่แม่นเออ
เป็นแบบนั้น
น้ำปลาน้ำปลาเซเว่นแบบนี้ เออเอา ครบพอดีเลยบัดน่ะ เดี๋ยวยำอิหยังไว้เตรียมพร้อมไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวถ้า เขาเจ้าพักเที่ยงมาซุ่มกันก่อน แล้วยังตำ รับรองแซ่บเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ หาหมู่หาพวกก่อนจะเข้า
ได้กินแล้วสิติดใจ
เออ เซฟกบ